ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
สิบ แบบบ้านปูนชั้นเดียว หลายสไตล์ ไปรับชมกันได้เลยครับ แบบบ้านปูนชั้นเดียว เป็นอีกแบบบ้านยอดนิยม เพราะเป็นแบบบ้านที่สร้างตามได้ง่าย และใช้งบประมาณไม่สูง พร้อมทั้งยังสามารถปรับประยุกต์ให้เหมาะกับพื้นที่ต่างๆ และสไตล์ที่เจ้าของบ้านชื่นชอบได้ง่ายอีกด้วย นอกจากนี้สำหรับหลายครอบครัวที่มีผู้สูงอายุหรือเด็กเล็ก อาจต้องการแบบแปลนบ้านชั้นเดียวที่เพื่อสร้าง บ้านที่ผู้สูงอายุหรือเด็กไม่ต้องเดินขึ้นเดินลง เพื่อลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ ไปรับชมกันได้เลยครับ หนึ่ง แบบบ้านปูนชั้นเดียว สไตล์โมเดิร์นมินิมอล แบบบ้านชั้นเดียว สไตล์โมเดิร์นมินิมอล ที่ให้ความลงตัวอย่างมีสไตล์ โดดเด่นที่ความน้อย ตัดท่อนองค์ประกอบอย่างหลังคาและส่วนอื่นๆ ลงจนได้บ้านทรงลูกบาศก์ กระทัดรัด เหมาะสำหรับคู่รักหรือครอบครัวเล็ก แต่ด้วยการออกแบบให้มีช่องแสงธรรมชาติและใช้กระจกภายในบ้านจึงดูโปร่งสบาย ตัดกับความขาวของคอนกรีตด้วยประตูไม้ที่อ่อน พร้อมความนุ่มนวลสบายตา บ้านประกอบไปด้วย สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว และ หนึ่งห้องทำอาหาร พื้นที่ใช้สอย ห้าสิบหก ตารางเมตร ขนาดไม่ใหญ่มาก สามารถปลูกบ้านได้ในพื้นที่จำกัดอย่างพื้นที่ในเมือง หรือปลูกทับบ้านที่มีลักษณะเป็นห้องแถว สอง แบบบ้านปูนชั้นเดียว สไตล์โมเดิร์น ราคาประหยัด พื้นที่ใช้สอยครบ แบบบ้านปูนชั้นเดียว สไตล์โมเดิร์นสีดำคอนกรีต ดูทันสมัย ตัดด้วยไม้กระดาน เพดานและหลังคาสูง ลักษณะกึ่งเชิญแหงนขึ้น ช่วยทำให้บ้านเย็นลง พร้อมกับตีระแนงสีดำฝั่งขวาของบ้าน แต่งให้ตัวบ้านดูเท่ขึ้น พร้อมกับฟังก์ชันช่วยกันแดด สามารถใช้บังคอมเพรสเซอร์ เครื่องปรับอากาศได้ ประตูและหน้าต่างใช้เป็นกระจกบานใหญ่ รับแสงธรรมชาติ ช่วยให้บ้านดูโปร่งโล่งอยู่สบาย ตัวบ้านขนาดกระทัดรัด ห้าสิบสอง ตารางเมตร แต่มาพร้อมฟังก์ชันกับการใช้งานในบ้านครบครัน ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ พื้นที่ทำครัว และห้องรับประทานอาหาร แต่ด้วยหน้ากว้าง และมีการเล่นสเต็ปและเลื่อนส่วนห้องนอนลงไป ทำให้เกิดความลึก และมีพื้นที่ใช้สอย นอกอาคารมากขึ้นด้วยครับ สาม แบบแปดบานชั้นเดียว แนว contemporary สี่ ห้องนอน บ้านมีพื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องครัว แบบปิดแยกเป็นสัดส่วน และมีโถงสตูดิโอเป็นห้องนั่งเล่น และบริเวณรับประทานอาหาร บ้านแปลงนี้เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกตั้งแต่ สี่ถึงหก คนขึ้นไป อันดับที่สี่ แบบบ้านปูนชั้นเดียวสไตล์บ้านพักตากอากาศ แบบบ้านปูนชั้นเดียวสไตล์บ้านพักตากอากาศ ให้อารมณ์ผ่อนคลาย บ้านดีไซน์ให้มีช่องลม พร้อมกับพื้นที่ใช้สอยครบครัน แบบแปลนหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยรวม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตร มีชายคายื่นออกมา หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้ายี่สิบห้า เมตร ช่วยบังแดด ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ห้องรับแขก ห้องรับประทานอาหาร ห้องโถงกลาง ครัวระเบียงด้านหน้าและด้านหลังบ้าน มีที่จอดรถสำหรับหนึ่งคัน แบบบ้านปูนชั้นเดียว ขาวเรียบมีสไตล์ บ้านมีพื้นที่ใช้สอยรวม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ประกอบไปด้วย ห้องนั่งเล่น บริเวณเตรียมอาหารและรับประทานอาหาร ห้องเก็บของ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และระเบียงขนาดใหญ่ มีกระจกโปร่งใส เป็นกำแพงรอบบ้าน จึงดูโปร่ง สามารถเห็นทิวทัศน์ได้อย่างทั่วบริเวณครับ หก แบบบ้านปูนชั้นเดียว ทรงตัว แอล พื้นที่ใช้สอยครบครัน ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ห้องครัว และห้องรับแขก ระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงห้องนอน และระเบียงส่วนซักล้างหลังบ้าน ประตูและหน้าต่างใช้กระจกเป็นหลังทำให้ ดูโปร่งโล่งอยู่สบาย เจ็ด แบบบ้านชั้นเดียว สำหรับครอบครัวที่จอดรถสองคัน ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตารางเมตร เป็นพื้นที่จอดรถ ยี่สิบห้า ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอนและ สาม ห้องน้ำ ห้องครัวและห้องรับแขก ระเบียงหน้าบ้าน และที่จอดรถสองคัน มีหน้าต่างรอบบ้านช่วยถ่ายเทอากาศ ทำให้บ้านเย็นลง สามารถประยุกต์แบบบ้านเปลี่ยนวัสดุหรือตัดทอนหลังคาได้ แปด แบบบ้านปูนชั้นเดียวราคาประหยัด ปลูกในพื้นที่จำกัดได้ ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย หกสิบห้า ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และโถงห้องนั่งเล่น พร้อมระเบียงหน้าบ้าน หลังคาเป็นทรงเรียบ ประหยัดวัสดุ แบบเน้นความเรียบร้อย ดูทันสมัย สามารถปรับเปลี่ยนสีและวัสดุได้ง่าย เก้า แบบบ้านปูนชั้นเดียว สไตล์ English Country บ้านมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อย ตารางเมตร ฟังก์ชันอยู่อาศัยครบถ้วน มี สอง ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำ ห้องรับแขก มีระเบียงหน้าบ้าน หลังบ้าน และห้องโถงกลาง บ้านขนาดใหญ่สำหรับทำกิจกรรมครอบครัว สิบ แบบบ้านปูนชั้นเดียว สไตล์เรือนไทยประยุกต์ บ้านมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และห้องครัว มีสามระเบียง ได้แก่ ระเบียงนั่งเล่นขนาดใหญ่ ด้านหน้าขนาดใหญ่ และระเบียงในส่วนห้องนอนหน้า และส่วนระเบียงซักล้างด้านหลังบ้าน ออกแบบมาให้เหมาะสำหรับวิถีชีวิตของคนไทย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ สิบ แบบบ้าน ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่างไรนะครับ ฝากกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ